ฮัลโหล มาพบกันอีกแล้วนะคะ อย่างที่สัญญากันไว้ค่ะ วันนี้เราจะมาทำรีวิวนะคะ หรือว่า how to การใช้ตัว Galvanic Body Trio นะคะ ว่าใช้ยังไงนะคะ จริงๆเราจะบอกว่าไม่ต้องทำรีวิวก็ได้นะว่าตัวนี้ง่ายมาก ง่ายกว่าตัวทำหน้าเยอะเลยนะคะ วันนี้มาแบบไม่ได้หน้าเปลือยเหมือนคราวที่แล้วเนอะแล้วก็ไม่มีที่คาดผมด้วย คราวที่แล้วลูกค้าน่ารักมากเลยค่ะ ถามว่าที่คาดผมซื้อที่ไหนคะ <laughs> ไม่ได้ถามเรื่อง Galvanic ถามเรื่องที่คาดผมก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้มาแบบว่า เปลือยๆขากันนิดนึงเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาไถขาโชว์นะคะ อย่างที่บอกไปแล้วว่าวันนี้เราจะมาโชว์ตัว Galvanic Body Trio นะคะ วันนี้อุปกรณ์ของเรานะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มันนี่เลย แท้ๆเรามาเป็นกระเป๋าเลยกระเป๋าอเนกประสงค์นะคะ ซึ่งในนี้ก็จะมีอุปกรณ์จำเป็นนะคะ ก็จะเก็บพวกแบบครีม พวกเจล แล้วก็เครื่องต่างๆไว้นะคะ มาถึงตัวเอกของเราวันนี้ที่เราจะมาไถขาโชว์กันนะจ๊ะ นี่เลย 2 ตัวนี้นะคะ กับเครื่อง Body Trio นะคะ แล้วก็ตัวเจลนะคะ ageLOC Body Shaping Gel นะคะ ตัวนี้คือตัวเทพทั้ง 2 ตัวที่จะต้องใช้คู่กันนะคะ เป็นพระเอกนางเอกของการไถขาเรียวของเราเนาะ อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ อันนี้ออยใส่ยางไว้แล้วนะคะ ใส่ถ่าน AA 2 ก้อนค่ะ วิธีการใช้กดปุ่มตรงกลางปุ๊บ เราจะขึ้นสัญลักษณ์ ageLOC นะคะ พร้อมกับเวลาตั้งไว้ 5 นาทีด้วยกัน ซึ่งหลายคนที่ถามว่าจะต้องใช้เวลาในการไถขาของเราเนี่ยทั้งหมดกี่นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายในขั้นตอนการทำให้ฟังเนาะ โอเค เริ่มแรกอุปกรณ์มาแล้ว เครื่อง Body Trio 2 Body Shaping Gel เริ่มกันเลยดีกว่า ทางไหนดีอะทางนี้แล้วกันเนาะ นี่คือจริงๆก็ไม่ได้เป็นคนขาเล็กนะ ถ้าขาเล็กก็ไม่ซื้อมาใช้ถูกไหมคะ เราก็อยากจะแบบทำให้ขาเรามันแบบมันเรียวขึ้นน่ะ แล้วก็แบบน่องหรือว่าเซลลูไลท์ต่างๆเนอะเราก็ มันก็มีบ้างตามกาลเวลานะคะ ผู้หญิงก็มีผู้ชายก็มีนะคะ ซึ่งบอกไว้ก่อนเลยว่าตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งต้นขาหน้าท้องแล้วก็ต้นแขนนะคะสำหรับใครที่มีปัญหานะคะ เริ่มเลย อีกอย่างหนึ่งนะคะออยจะแนะนำว่าคุณจะต้องมีตัวช่วยนะคะ เป็น NAPCA Moisture Mist นะคะ ใช้คู่กันเพราะว่าตัวนี้จะช่วยส่งผ่านเจลลงลึกเข้าไปถึงชั้นไขมันของเราได้ดีมากยิ่งขึ้นเนาะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่ออยจะเริ่มใช้นะคะออยจะมักจะฉีดน้ำแร่ลงไปที่ขาก่อน ให้มันแบบลื่นนิดนึงอ่ะ ถ้าเกิดว่ามันลื่นนิดนึงอ่ะ มันก็จะสามารถส่งผ่านเจลลงไปได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ หลักการเดียวกันนะคะ มือเราจะต้องเปียกเหมือนกันนะคะ เหมือนตอนทำ Galvanic Spa หน้านะคะ ก็พรมพอประมาณไม่ต้องชุ่มมากนะคะ เดี๋ยวจะลื่นเนาะ อันนี้เราใส่ยางไว้แล้วนะคะ เป็นยางกันลื่นนะคะ ถามว่าใช้เจลเยอะน้อยขนาดไหนนะคะ มาเดี๋ยวมาใกล้ๆมาให้ดู นะคะ เจลบอกว่าประมาณเท่าเหรียญ10 บาท ส่วนตัวอาจจะชอบบีบใส่เครื่องเลย เพราะว่าถ้าบีบใส่มือบางทีมือมันเลอะนะคะ แต่ว่าจะบีบใส่มือแล้วก็ถูไปที่ขาก็ได้เนาะ นี่เลย ฟีบ ก็ประมาณนึงอ่ะ จริงๆอ่ะยิ่งใช้เจลเยอะมันก็จะยิ่งลงเยอะ แล้วก็บีบประมาณนึงนะเหรียญ10 บาทแต่ว่านี้เป็นงูเลื้อยเลยนะคะ กดเปิดเครื่องค่ะ ติ๊ก เริ่มเลย เทคนิคนะคะไม่มีอะไรมากเลยค่ะ วนค่ะ วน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 จากบนลงล่างนะคะ วนไปแบบนี้ จริงๆจะบอกว่าเวลาทำเนาะ เหมือนหนูแน่เลยคือจะถอดกางเกงออกหมดเลยอะแต่ว่าไม่สามารถทำได้นะคะ อันนี้มันจะดูอนาจารไปเดี๋ยวคลิปเราจะมีคนดูเป็นล้นหลามนะคะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า รอยแตกที่หลายคนก็อาจจะมีเนาะบริเวณแบบตรงสะโพกตอนช่วงที่เราเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วนะคะ ทุกคนก็จะน่าจะมีรอยแตกสีขาวๆอันนั้นแหละ ซึ่งออยบอกเลยว่าตั้งแต่ออยใช้ Body Trio นะไอ้รอยแตกอันนั้นมันจางลงจนตอนนี้แบบ แทบไม่เห็นแล้วอะก็เลยแบบเวลาถ่ายก็คือจะถ่ายช่วงสะโพกด้วยนะคะ สำหรับการแบบถ่ายขาของเรา เทคนิคพิเศษหลายคนถามว่าเทคนิคพิเศษคืออะไร จะบอกว่าตัวนี้ง่ายมากก็คือเนี่ยวนไปถ้าเป็นท่อนขานะคะ วนจากบนนะคะ ลงล่างค่ะ วนจากบนลงล่าง อย่างนี้วนเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรวงกลมเล็ก ๆนะคะ เสร็จแล้วพอวนเสร็จลากลงค่ะ ลากลงให้มันไปจบที่สะโพก วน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 ลากลง ให้มันไปจบที่สะโพก ต้นขาด้านนอกด้านในนะคะทำได้หมดเลยนะคะ ช่วงเซลลูไลท์ของเราช่วงใต้ขาเนอะจะมีเซลลูไลท์นะคะ ก็วนวนวนเน้นตรงจุดนั้นเป็นพิเศษ แล้วก็เทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือ อย่าให้เจลหนืดค่ะ บางทีเราอยู่ในห้องแอร์ใช่ไหมคะเนี่ยพอใช้ไปสักพักหนึ่งอ่ะเจลมันจะเริ่มหนืดแล้วมันจะถ่ายเริ่มฝืดแล้วฉีดน้ำแร่เข้าไปเลยอ่ะผิดด้าน <laughs> ฉีดน้ำแร่เข้าไปเลยฟึบฟึบฟึบมันจะลื่นขึ้น มันจะลื่นขึ้น มันก็จะช่วยส่งผ่านนะคะ พวกเจลลงไปที่ขาของเราได้ลึกมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ อันนี้คือเทคนิควิธีการทำที่ขา ที่น่องก็ไม่มีอะไรก็วนวนวนไปได้เลยนะคะ ท้องแขนค่ะ ยกแขนขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็วน วนวนวนไปที่ท้องแขนเนาะ ก็ใครมีปัญหาตรงไหนก็ทำตรงนั้นนะคะ หน้าท้องก็ยิ่งง่ายนะคะ หน้าท้องก็วนวนเป็นวงกลมเหมือนกันรอบท้องแล้วจับเอวเก็บเข้าไปเรื่อยๆ เก็บเอวเก็บเอว แล้วก็ตรงเหนียงด้านหลังเนี่ยหลายคนจะมีก็ถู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 ไถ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 มันไปเลยนะคะ อันนี้ก็จริงๆแล้วบอกแล้วว่าตัว Body Trio เนี่ยทำได้ง่ายมากๆ แล้วก็อย่าลืมหลังจากที่เราวนสลายไขมันเสร็จแล้วลากมันทิ้งด้วย ลากดันไขมันเข้าไปที่ต่อมน้ำเหลืองของเรา หลายคนถามว่ามันหายไปไหนที่บอกว่าถ่ายแล้วมันเล็กลงอ่ะ มันออกไปกับกระบวนการขับของเสียในร่างกายของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัสสาวะบางทีแบบรู้สึกว่าช่วงไหนที่ถ่าย body เยอะๆนะ ปัสสาวะจะแบบ ข้นๆนิดนึงอ่ะเหมือนมีไขมันลงไปด้วยอ่ะ แล้วก็ พวกต่อมน้ำเหลืองกระบวนการขับของเสียเหงื่อต่างๆนะคะ มันก็จะออกไปกับตรงนั้น แนะนำว่าหลังทำเสร็จทานน้ำเยอะๆนะคะ ยิ่งจะช่วยส่งผ่านของเหลวออกไปได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ อีกอย่างหนึ่ง ใช้กับหน้าได้ไหม เป็นคำถามแบบเจอทุกคนทุกคนจะต้องถามเหมือนกันว่า ไถหน้าได้ไหมอ่ะหน้าอ้วนอ่ะมีไขมันที่หน้าเหมือนกันอ่ะเอามาไถหน้าได้ไหมคำตอบก็คือไม่ได้นะคะไม่ได้เด็ดขาดนะคะตัวนี้ไฟฟ้าแรงกว่าตัวหน้าถึง10เท่านะคะลองคิดดูว่า เราจะเอา body lotion ที่ทาตัวไปทาหน้าไหม ไม่เพราะว่าหน้ากับตัวผิวสภาพผิวหน้ามันไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าอยากจะทำหน้าเรียว ใช้เครื่อง Galvanic สปาหน้าที่รีวิวไปคลิปที่แล้วนะคะอันนั้นตัวนั้นจะดีกว่าสำหรับการทำหน้าเรียวนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถามว่าใช้เครื่องนวดหน้ามาไถตัวได้ไหมวันนี้เอามาให้ดูกันด้วย เพราะว่าหลายคนบอกว่าก็เครื่องนวดหน้าเนี่ยมันมีหัวสำหรับนวดตัวอันนี้เลยออยทำมาให้แล้วนะคะถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ค่ะไม่ได้บอกว่าใช้ไม่ได้เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยมันไม่มีเครื่องตัวนี้ตัวนี้มันออกมาใหม่ล่าสุดนะคะมันมีแต่ตัวนี้เราใช้กับโหมดที่4นะคะสำหรับการไถตัว ถามว่าตัวนี้ได้ผลไหมได้ผลแต่ช้ากว่าตัวเนี้ย10เท่าดูหัวมันดีเล็กนิดเดียวอ่ะเนี่ยหน้ากว้างของ body กับหน้ากว้างของตัว Galvanic Spa มันต่างกันมากและอีกอย่างหนึ่งออยทดลองแล้วช่วงนั้นเผอิญว่ามีพี่สาวยืมเครื่องนี้ไปใช้ไอ้ตัวเนี้ย ถามว่าทำอ่ะได้ไหมอ่ะแต่ลองคิดดูดีเนี่ยกว่าจะครบทั้งขาโอ้โหมันแบบคือมันใช้เวลานานมากแล้วที่สำคัญเราบอกได้เลยว่ามันต้องออกแรงกดตัวเนี้ยวนไปไม่เจ็บไม่อะไรเลยสำหรับตัว body นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวสปาหน้ามาทำขาคือมันต้องออกแรงกดมากๆมากๆจริงๆอ่ะมันต้องออกแรงกดไม่งั้นน่ะ มันไม่สามารถที่จะเห็นผลได้เร็วคือถ้าออยแนะนำนะถ้าคนกังวลเรื่องแบบ เซลลูไลท์หรือว่าอยากจะเน้นที่ body นะใช้ตัวนี้ดีกว่าเพราะว่ามันง่ายกว่ามากมากมากเลยแล้วก็เห็นผลเร็วกว่าถึง10เท่านะคะก็คือแยกชิ้นไปเลยดีกว่าจะง่ายกว่านะคะแล้วก็ท่าทางในการทำบอกไปแล้วเนาะขาวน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 ลากลงพุงวนเป็นวงกลมเล็กๆรอบพุงนะคะ ทำให้ดูนิดนึงไม่อยากเปิดอ่ะอย่างนี้แล้วกันเนาะวนวนวนเป็นวงกลมเล็กๆรอบพุงนะคะแล้วก็จากเอวเก็บเข้ามาเก็บเข้ามา ง่ายมากๆนะคะถามว่าทำให้คนอื่นทำยังไงวิธีการทำให้คนอื่นนะคะเช่นเดียวกับเครื่องทำหน้าเลยแตะตัวเขาด้วยเพราะว่ากระแสไฟฟ้ามันวิ่งเป็นวงกลมถูกไหมถ้าเกิดเราทำแล้วเราไม่แตะตัวเขาอะมันไฟฟ้ามันจะไม่ครบวงจรและเครื่องมันก็จะดับนะคะหลายคนที่แบบเอ๊ะงงว่าทำไมเครื่องดับเนาะอาจจะเป็นเพราะว่าบางทีกระแสไฟฟ้ามันวนไม่ครบวงจรนั่นเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ข้อจำกัดของเครื่อง Body TO นี่คืออะไรหลายคนถามเหมือนกันเลยว่าพี่คะ หนูบวมน้ำขาหนูเป็นกล้ามหนูจะใช้ได้ไหม บอกไว้ก่อนเลยว่า Body Trio ออกแบบมาสำหรับการสลายไขมันนะคะ อะไรก็ตามที่เป็นไขมันทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นไขมันสะสมไขมันใหม่ไขมันเก่าตัวนี้ใช้ได้ แต่ข้อจำกัดของมันก็คือมันไม่สามารถใช้ได้กับกล้ามเนื้อค่ะ คนที่ออกกำลังกาย อันนี้ส่วนตัวเลย เพราะว่าเป็นประสบการณ์ตรง ออกกำลังกายน่องเป็นกล้าม ไอ้ที่เห็นน่องใหญ่นี่คือถ้าขย่งนี่คือเป็นกล้ามเลยนะ เป็นกล้ามน่องแบบเป็นลูกๆเลย เป็นผู้หญิงแข็งแรงมาก ถามว่าใช้ตัวนี้ลดไหม ลด มันจะไปลดไขมันที่แทรกอยู่ในกล้ามเนื้อของเรา แต่ว่าถ้าถามจะให้ขาเล็กลงโดยการสลายกล้ามนั้นจะต้องทำยังไง โบท็อกค่ะ แน่นอน เพราะว่าโบท็อกเป็นสารที่จะช่วยสลายกล้ามเนื้อ คือทำคู่กันไปจะ work มาก เพราะขอบอกแอบกระซิบบอกว่า ทำเหมือนกัน เพิ่งไปฉีดโบท็อกน่องมา เรื่องโบท็อกน่องเอาไว้ พักหลังนะคะ เพราะว่าเรารู้ปัญหาเราคือ กล้ามเนื้อใช่ไหม เราก็ฉีดโบท็อกเข้าไปเพื่อสลายกล้ามเนื้อ แล้วก็เอาอีเนี่ย ไถเอาไขมันออกอ่ะ โอ้โห completely perfect นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ข้อควรระวัง อย่าทำนานเกินไป อย่างที่เราบอกว่ามันเซตเวลาไว้ที่ 5 นาที อันนี้หมดเวลา 1 รอบละ กดอีกรอบนึงได้ 10 นาทีใช้ได้ ประมาณ 10 นาทีถึง 20 นาทีกำลังงาม ถ้าเกิดว่าบางคนอ่ะ โอ้โห อยากลดเร็วมากบ้าพลัง ซัดไป 40 นาที บางทีอาจจะแพ้ก็ได้นะคะ ไม่ใช่ของไม่ดี ไม่ใช่มันแรงหรืออะไร แต่บางทีอ่ะเขาออกแบบมาสำหรับการทำงานเพียงแค่ 10 นาทีถึง 20 นาที แล้วเราซัดไปสัก 40 อย่างเงี้ย มันจะบางที มันล้างไม่สะอาดหรือมันมีอะไรที่ตกค้างอยู่ที่ผิวเรานานๆ มันก็อาจจะทำให้เกิดเป็นผดอะไรขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตุตะว่าเอ้ยเราแพ้อะไรเงี้ย บางทีมันขึ้นอยู่กับวิธีใช้ด้วย ถ้าใช้แล้วมันมีเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ย เราต้องย้อนกลับไปดูว่าเอ้ยเราใช้มันแบบถูกต้องหรือเปล่านะคะ แล้วก็วิธีการทำความสะอาดนะคะ หลังจากใช้เสร็จง่ายมากๆเลยค่ะ เอาผ้าชุบน้ำเช็ด เสร็จแล้วเอาผ้าแห้งเช็ด แล้วก็ถอดยางล้างทำความสะอาด หลังจากที่เรานวดขาสองข้างเสร็จเรียบร้อยนะคะ แขนเขินพุงเพิงอาบน้ำนะคะ ล้างออกให้หมดนะคะ ไอ้เจลตัวสีฟ้าเนี่ยล้างออกให้เกลี้ยงเลยนะคะ เพราะว่าเราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนการต่อไปนั่นก็คือ ทาดา ageLOC Dermatic ค่ะ Dermatic อันนี้ทำหน้าที่อย่างไรนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วในคลิปที่ตอนที่แนะนำเปิดกล่องเนอะตัวนี้จะเป็นตัวกระชับเก็บงานเก็บ shape เก็บสัดส่วนนะคะ วิธีที่ดีที่สุดของมันก็คือการใช้คู่กับนี่เลยค่ะ Wrap up ค่ะ Wrap up นะคะ ถามว่าดีอย่างไร ทาตัวนี้ลงไปเอา wrap พันนะคะ โอ้โห เหมือนไปตามสถาบันเลยอ่ะ wrap ทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาที หรือจะพัน 30 นาทีก็ได้ ระหว่างดูทีวี ระหว่างทำกิจกรรมอะไรไปนะคะ พอแกะ wrap ออกมานะ ขา เป็นทรงเลยอะแล้วก็ยังไม่พอเอวนี่จะเห็นได้ชัดมากเพราะว่าคือเอวมันจะคอดเข้าไปแล้วก็ไอ้ที่พุงเราที่ย้วยๆหรือแม้กระทั่งท้องแขนนะมันจะกระชับขึ้นกว่าข้างที่ไม่ได้ทำมากๆเลยนะคะถามว่า wrap อันนี้ซื้อได้ที่ไหนอันนี้ออยซื้อมาจาก Beauty Buffet นะคะแต่ว่าสามารถใช้ wrap ที่เป็น wrap อาหารได้เมื่อก่อนก็ใช้ wrap อาหารแล้วเผอิญว่าไปเจอตัวนี้เห็นเขาบอกว่าเป็น wrap สำหรับ body โดยเฉพาะก็เลยลองซื้อมาถามว่าต่างกันมากไหมแอบกระซิบว่าไม่ได้ต่างกันมากไปซื้อ wrap ที่แบบห่ออาหารก็ได้หรือแบบขโมยคุณแม่ในครัวมาก็ได้นะคะก็สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกันล้างออกเสร็จทาครีมพัน wrap 30 นาทีแกะออกตบตบตบครีมเข้าผิว นอกจากที่จะช่วยในเรื่องสัดส่วนแล้วนะคะยังช่วยในเรื่องผิวด้วยเพราะฉะนั้นสวยครบสูตรนะคะกับ Body Trio นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่า สาวๆท่านใดสนใจนะคะรวมไปถึงว่าคิดว่าผลลัพธ์เนี่ยมันจะเห็นผลได้ขนาดไหนนะคะแนะนำอันนี้ขอให้เข้าไปดูรีวิวนะคะรีวิวใน Facebook ออยนะคะออยลี่ณัฐนุชค่ะ OILY NATTHANUCH นะคะ Facebook ส่วนตัวของออยเองนะคะเข้าไปดูรีวิวในนั้นนะคะจะมีรีวิวจากลูกค้ามากมายรวมถึงว่าผลพิสูจน์การใช้แม้กระทั่งรีวิวของตัวเองแนะนำว่าใครที่ใช้วัดเอาสายวัดวัดขาไว้ก่อนทุกครั้งนะคะแล้วคุณจะเห็นความแตกต่างบางทีมองด้วยตามันอาจจะยังไม่รู้สิ่งที่มองด้วยตาแล้วรู้ก่อนเลยคือผิวที่เรียบเนียนขึ้นจากที่ผิวเคยเป็นคลื่นนะคะแล้วก็ให้วัดเอาไว้พอผ่านไปสัก2 สัปดาห์ไม่เกิน4 สัปดาห์ confirm มาวัดอีกครั้งหนึ่งเล็กลงแน่นอนแต่คุณต้องซื่อสัตย์กับตัวเองนะว่าคุณทำจริงๆ3 วันติดต่อสัปดาห์จันทร์อังคารพุธหรือจะเป็นพุธพฤหัสศุกร์ก็ได้3 วันติดกันนะคะไขมันที่จับเป็นก้อนมันจะค่อยๆสลายสลายสลายแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำไขมันที่มันสลายนิดนึงแล้วอ่ะมันจะกลับไปเป็นก้อนใหม่เพราะฉะนั้นมันไม่มีประโยชน์ ถามว่าจะมีประโยชน์เมื่อไรเมื่อเราทำนะคะเราลงทุนไปแล้วเราก็ต้องเต็มที่กับมันนิดนึงเนาะรับรองว่าเห็นผลแน่นอนนะคะอันนี้ confirm ได้เลยนะคะสำหรับผลการใช้กับเครื่อง Galvanic Body